อ้าววันนี้เราก็จะมาทำเมนูนะครับ จอผักกาดดอกนะครับ นี่ผักกาดนะครับเต็มหม้อนะครับใส่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาจอนะครับ จอใส่กระดูกหมูนะครับ มีต้นหอม ผักชีผักชีนะครับ ใส่ส้มมะขามนะครับ มีถั่วเน่าเมอะนะครับ ผงชูรส ปลาร้ากะปินะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับจอผักกาดใส่ดูกหมูนะครับ เป็นอาหารพื้นเมืองเหนือนะครับจอผักกาดนะครับ ตัวนี้ครับตั้งไฟครับต้มกระดูกหมูครับเปิดแก๊ส กระดูกหมูลงไปต้ม ครับตอนนี้เรามาเอาโขลก หอมแดงกระเทียมนะครับ โขลกขึ้นมาบุบบับบุบบับเนี่ยเราใส่ในหม้อนะครับ ให้มีรสชาติเข้มข้นกลมกล่อม ตามแค่บุบบับนะครับละเอียดนะครับ บุบบับของเอาลงมาต้ม กับจิ้นหมู ครับตอนนี้ น้ำก็เดือดนะครับเดี๋ยวเราจะเอาผักกาดลงไปใส่นะครับ กาดดอก กาดลงไปแล้วใส่หม้อเลย กะปินะครับลงไปนะครับ ปลาร้านะครับลงไปนะครับ ไปละลายในนี้เลย ความเข้มข้นปลาร้า สำเร็จรูปลงไปหน่อยครับ นี่ก็คือถั่วเน่าเมอะนะครับลงไปนะครับ อ่าก้อนเน่าเมอะ ก็จะมีมะขามนะครับส้มมะขามลงไปต้มด้วยนะครับ เราก็จะมาแกะ แตวแตวน้ำส้มลงไปใส่นะครับ ตอนนี้เราจะตักมะขามขึ้นมา แกะนะครับ เอาน้ำส้มมันนะครับเอาน้ำส้มใส่ ตักมะขามมา เดี๋ยวเราจะมาแกะ แล้วเอาน้ำส้ม เอาละลายนะครับละลายเอาน้ำเปรี้ยว ของมะขามนะครับเดี๋ยวเอาน้ำมะขามมาใส่ มะขามลงใส่นะครับ รสชาติเปรี้ยวหน่อย ละลายครับ เดี๋ยวมันจะแบบเปรี้ยว เอามาเปรี้ยวๆ อืมเปรี้ยวแน่ตรงนี้ เติมสลดลงไปสองช้อนชาพอละ ชิมดูก่อนนะครับพี่น้อง อืมครับเนาะ ทั้งเปรี้ยวได้ทั้ง เค็มนิดนิด อร่อย อ่าตอนนี้ก็ สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับจอผักกาดใส่ดูกหมูนะครับปิดแก๊ส อืมปิดแก๊สเรียบร้อย โรยต้นหอมผักชีลงไป อืม จอผักกาด เป็นอาหารเมืองตั้งเหนือนะครับจอผักกาดใส่ดูกหมูใส่ปลาร้าใส่กะปิ กระเทียมหอมแดงบุบบับบุบบับใส่ไปนะครับจิ้มตามรสชาติแล้วแต่ชอบรสชาติแบบไหนใส่มะขาม น้ำมะขามลงไปนะครับมีรสเปรี้ยวนิดๆนะครับ สุกเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะครับพี่น้อง มาครับพี่น้องมากินข้าวด้วยกันครับ จอผักกาดโอ้สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รสชาติ อืมอืม ซบน้ำแค่ซบน้ำก็อร่อยแล้ว อืมอืม เหมาะเลยครับ